ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้านะครับโยชัวบทที่10มี43ข้อนะครับวันนี้เราจะอ่านด้วยกันนะมีหลายตอนเนาะอ่านทีละตอนนะครับหัวข้อวันนี้ก็คืออย่าลืมผู้ที่สู้เพื่อคุณมีผู้ที่ต่อสู้เพื่อเราอยู่ในวนันนี้เราจะไม่ลืมนะครับบทน,นี้จะมีข้อคิดอะไรแล้วก็เราจะนำมาประยุกต์ใช้ ในชีวิตของเราได้อย่างไรเรามาดูด้วยกันนะครับเราจะอ่านด้วยกันนะครับนะอ่านคิดใคร,คร่ครวนทุกวันทำท,ทําทุกวันชีวิตไม่ย่กอยู่กับที่นะครับ อ่านวระบทไม่นานก็จบเล่มนะข้อที่1ถึงข้อที่15เป็นเรื่องของอการต่อสู้ที่โยชูวาก็อธิษฐานต่อพระเจ้าแล้วก็ให้ดวงทิศเนี่ยหยุดก็คืออย่าให้ความสว่างตต่หมดไปอย่าให้ความมืดเข้ามานะการต่อสู้ยังไม่เสร็จนะประมาณนั้นนะเราเราอ่านด้วยกันนะครับข้อที่1ถึงข้อที่15เมื่ออาโดนีเซเดกกษัตริย์แห่งเยรูซาเล็ม ทรงได้ยินว่าโยชูวาได้ยึดเมืองไอและทําลายเมืองนั้นเสียอย่างสิ้นเชิงแล้วท่านได้ทําต่อเมืองไอและกษัตริย์ของเมืองนี้อย่างเดียวกับที่ได้ทําต่อเมืองเยริโคและกษัตริย์ของเมืองนั้นและทรงทราบด้วยว่าชาวเมืองกิเบออนได้ทําสันติภาพกับอิสราเอลและอยู่ท่ามกลางพวกเขาพวกเขาก็กลัวมากเพราะว่ากิเบโอนเป็นเมืองใหญ่เสมอ เมืองหลวงและใหญ่กว่าเมืองไอและบุรุษชาวเมืองนั้นก็ล้วนเป็นนักรบกล้าหาญด้วยเหตุนี้อาโดนิเซเดกษัตริย์แห่งเยรูซาเลม็มจึงทรงให้ไปหาโฮฮัมกษัตริย์แห่งเฮบรนและปีรามกษัตริย์แห่งยารมุดและยาเฟียกษัตริย์แห่งหลาคิดและเดบีกษัตริย์แห่งเอกรลนพูดว่า ขอเชิญท่านมาหาขพเจ้าและช่วยขพเจ้าตีเมืองกิเบโอนเถิดเพราะว่าเมืองนั้นได้ทำสันติภาพกับโยชัวและประชาชนอิสราเอลกษัตริย์ของอาโมไรทั้งห้าพระองค์คือกษัตริย์แห่งเยรูซาเล็มกษัตริย์แห่งเอสโรนกษัตริย์แห่งยามมดกษัตริย์แห่งลาคิดกษัตริย์แห่งเอกโลนก็ ทรงรวบรวมกำลังของตนและทรงยกขึ้นไปพร้อมกับกองทัพทั้งหลายตั้งค่ายต่อสู้กับเมืองกิเบโ,บโอนเจ้เมืองกิเบโ,บโอนจึงใช้คนไปหาโยชูวาที่ค่ายกินการกล่าวว่าขอท่านอย่าได้ปล่อยมือจากผู้รับใช้ของท่านเลยขอเร่งขึ้นมาช่วยพวกเราให้รอดแล้วก็ และช่วยเหลือเราเพราะว่าบรรดากษัตริย์ของอมโมไรซึ่งอยู่ในแดนเทือกเขาได้รวมกำลังต่อสู้เราโยชูวาจึงขึ้นไปจากกินการทั้งท่านและพวกทหารและนักรบกล้าหารทุกคนพระยาเวตรัสกับโยชูยววาว่าอยากกลัวเขาเลยเพราะเราได้มอบเขาไว้ในมือเจ้าแล้ว จะไม่มีใครในพวกเขาสักคนเดียวที่ยืนหยัดต่อสู้เจ้าได้โยชูวาจึงยกเข้าโจมตีพวกนั้นทันทีด้วยเดินทางตลอดคืนจากกินการพระยาเวทรงทำให้พวกเขาสะดุ้งแตกตื่นต่อหน้าอิสราเอลซึ่งได้ฆ่าพวกเขาเสียมากมายที่กิเบโอนและไล่ติดตามพวกเขาไปตามทางที่ขึ้นไปถึงเบทโฮโรน และตามฆ่าพวกเขาไปจนถึงเมืองอาเซคาและเมืองมักเคดาขณะเมื่อพวกเขาหนีไปข้างหน้าอิสราเอลไปตามทางาเบตโฮโรนนั้นพระยาเวทรงโยนหินใหญ่ๆลงมาจากฟ้าตลอดถึงเมืองอาเคอาเซคาเขาทั้งหลายก็ตายผู้ที่ตายด้วยลูกเห็บนั้น ก็มากกว่าผู้ที่ประชาชนอิสราเอลฆ่าเสียด้วยดาแล้วโยชัวก็ทูลพระยาเวในวันที่พระยาเวทรงมอบคนอโมไรแก่ประชาชนอิสราเอลนั้นและท่านได้กล่าวต่อหน้าอิสราเอลว่าดวงอาทิตย์เอ๋ยจงหยุดนิ่งตรงเมืองกิเบโออนและดวงจันเอ๋ยตรงจุดเขาไอายาลน ดวงอาทิตย์ก็หยุดนิ่งและดวงจันทร์ก็นิ่งอยู่จนชนชาตินี้ได้แก้แขนศัตรูของเขาเสร็จเรื่องนี้มีจะรึกไว้ในหนังสือยาสาไม่ใช่หรือดวงอาทิตย์ก็หยุดนิ่งอยู่กลางท้องฟ้าไม่ได้รีบตกไปตามเวลาประมาณหนึ่งวันเต็มทั้งในสมัยก่อนหรือในสมัยต่อมาไม่มีวันอย่างนั้นอีกแล้วพระยาเวทรงสดับฟังเสียงของ มนุษย์เพราะว่าพระยาเวทรงต่อสู้เพื่ออิสราเอลแล้วโยชูวกับอิสราเอลทั้งหมดก็กลับมาสู่ไข่ที่กินกันนะครับนี่คือ,อการต่อสู้โจมตีนะที่กษัตริย์อมโมไลทั้งห้าเนี่ยมาต่อสู้กับกิเบโอนกิเบโอนก็ได้ทำข้อตกลงสัญญากับชนชาติอิสราเอลกับโยชูวแล้วโยชูวก็เข้าไปช่วยเหลือนะครับเมื่อกิเบโอนเนี่ยต้องการความช่วยเหลือ เี่น้องครับเราสังเกตเห็นถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงทอดพระเนตรประชากรของพระองค์นะครับถึงแม้ว่าพระเจ้าประสงค์ให้ทำลายชนชาติที่อยู่ในแผ่นดินคานนอันทั้งหมดนะรวมถึงกิเบโอนด้วยแต่โยชูวาก็ไปทำสัญญายกเว้นคือไม่ทำลายกิเบโอนนะครับประชากรของพวกเขาเรา เราแปลกใจไหมทําไมพระเจ้าไม่ไม่ลงโทษโยชูวหรือไม่จัดการโยชูวแล้วก็เอ่อทาไมพระเจ้ายังช่วยเหลือโยชูวในขณะที่โยชัวไปช่วยกิเบโอนต่อสู้กับกษัตริย์ทั้งห้าทำไมพระเจ้ายังช่วยเหลือ,อ,รอรททพระเจ้ายัง,ยยงฟังคอาอธิฐานของโยชัวโยชูวอธิฐานต่อพระเจ้าว่าขอให้ดวงอาทิตย์เนี่ยหยุดดวงจันทร์หยุดดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ก็หยุดอยู่กับที่ตลอดหนึ่งวันเต็มทําไมพระเจ้าซึ่ง ซึ่งยังยังทรงทำอยู่ทั้งที่โยชูวเนี่ยผิดพลาดไปพี่น้องครับสิ่งที่เราได้บทเรียนจากตรงนี้ก็คือในส่วนตัวของผมเนี่ยผมมองว่าเมื่อลูกของพระเจ้าหรือประชากรของปรองเนี่ยผิดพลาดไม่ได้ตั้งใจที่จะทำผิดแต่โดนหลอกให้ให้ทำในสิ่งที่ลงหลงไปทําสัญญาไปแล้วแล้วก็ต้อง,ต,องต้องรักษาสัญญาต้องสัตย์ซื่อต้อง ทำตามที่ตกลงไปเมื่อลูกของพระองค์ประชากรของพระองค์หลงหลงไปทุกหลกไปอย่างนั้นพระเจ้าพร้อมที่จะช่วยเหมือนกับเราซึ่งในเราอยู่ในพันธสัญญาใหม่เราไดอ้อ่อยู่ในความรอดแล้วแต่บางครั้งเราก็ยังถูกเนื้อนหนังของเราซาตานวิญญาณชั่วหรือสิ่งรอบข้างเราเนี่ยล่อเ,เราให้หลงหลงไป พระเจ้าก็ยังรักเราอยู่พระเจ้าก็ยังเมตตาพระเจ้าก็พร้อมที่จะช่วยเราให้ผ่านสถานการณ์นั้นกลับมาอยู่ในทางของพระเจ้าอยู่พังน้องครับชีวิตของผู้เชื่อเนี่ยก็จะเดินทางในเส้นทางห่งความเชื่อเนี่ยไม่ได้เดินแบบเส้นตรงตลอดนะก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ทําให้พวกเขาเนี่ยแวะข้างทางหลงไปทางซ้ายไปทางขวาบ้างแต่พระเจ้ามีพระเมตตาก็คือ ทำทุกวิธีทางเพื่อที่จะให้ประชากรของพระองค์กลับมาอยู่ในทางของพระองค์เมื่อประชากรของพระองค์ผู้เชื่อตกอยู่ในที่นั่งละหมาดพระองค์พร้อมที่จะช่วยอยู่เสมอนี่คือพระเมตตานี่คือความรักของพระเจ้าที่มีต่อพวกเราทุกๆคนแล้วก็ในพระธรรมของพระเจ้าทําให้เราได้เห็นว่าพระเจ้าทรงทําให้ดวงอาทิตย์นี่หยุดพระองค์ทรง ให้ลูกเห็บที่ตกลงมาจากท้องฟ้าจัดการกับศัตรูจัดการกับคนที่มาโจมตีกีเบโอนลูกเห็บที่ตกลงมาจากท้องฟ้าทำลายวกเขามากกว่านะด้วยซ้ำไปนะครับด้วยการต่อสู้ด้วยขมดับด้วยซ้ำไปพระเจ้าต้องการให้เรามีชัยชนะพระเจ้าอยู่เบื้องหลังพระองค์ทรงสู้เพื่อเราพระองค์ทรงอยู่เคียงข้างเราและพระองค์ทรงให้บางคนที่จะเป็นคน คอยช่วยเหลือเราคอยอยู่เคียงข้างแล้วก็เป็นกําลังให้กับเราพี่น้องครับพระเจ้าทรงประสงค์ที่จะนําเราให้มีชัยชนะแล้วก็ไปถึงเป้าหมายก็คือเส้นชยัยวันหนึ่งที่เราจะได้เจอกับพระเยซูเราก็จะได้พบกับพระองค์พระเจ้าไม่ต้องการให้เราพ่ายแพ้ต่อโลกแล้วก็ซาตานวิญญาณทั่วจนทําให้ต้องไปถึงความพินาศในปึงไฟนรกพระเจ้าไม่ประสงค์ให้เราเป็นอย่างนั้นพระองค์ทรงช่วยเหลือเราแล้วก็นําเราในสถานการณ์ต่างๆนะครับ การทําให้ดวงอาทิตย์หยุดเป็นเรื่องที่เข้าใจไม่ง่ายนะแต่ว่า,าในพระธรรมของพระเจ้าใช้ถ้อยคําคําพูดเหมือนกับว่าดวงอาทิตย์เนี่ยหยุดนะทั้งแต่ในความเป็นจริงแล้วดวงอาทิตย์มันไม่ได้เคลื่อนไปไหนมันหยุดอยู่กับที่แต่โลกต่าหากที่หมุนรอบดวงอาทิตย์แล้วก็หมุนรอบตัวเองตัวไองครับนะแล้วพระองค์อาจจะใช้วิธีการของพระองค์ที่มนุษย์อาจจะที่ใบไม่ได้นะเหมือนบางประเทศอย่างประเทศกรีนแลนด์แมทที่หรือฟินแลนด์ที่ ดวงอาทิตย์สว่างอยู่ตลอดยี่สบี่ชั่วโมงอ่ะนอเวใช่ไหมนะเน,นี่ยพ,พระองค์อาจจะใช้วิธีการแบบนั้นก็ได้เราก็ไม่ไม่รู้แต่ว่าตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงตลอดเวลาที่โยชัวได้ต่อสู้กับศัตรูทาสงครามต่อสู้นั้นพระองค์งทรงฟังให้เขาได้อยู่ในคือความมืดจะไม่เป็นอุปสรรคต่อการต่อสู้ของ,ของเขาพระองค์งทรงให้ความสว่างกับเขา้งัง,รงครับ,เ,บเมื่อเรา กเชิญกับการต่อสู้ในสงครามไฟปิญญาพระองค์พร้อมที่จะให้เรามีความสว่างเอเมนนะครับพระองค์พร้อมที่จะช่วยเราให้มีชัยชนะจนกว่าการต่อสู้นั้นจะสาําเร็จแล้วก็บรรลุปเป้าหมายพระองค์ให้แสงสว่างกับเราท่ามกลางความมืดท่ามกลางปัญหาอุปสรรคพระองค์มีวิธีการของพระองค์ซึ่งมนุษย์ไม่สามารถาที่จะอธิบายได้มนุษย์ไม่สามารถที่จะบอกอรายละเอียดได้แต่พระองค์ทรงสามารถทําได้ดังนั้นในเวลานี้ ไม่ว่าพี่น้องเผชิญกับสถานการณ์อะไรพระองค์ทรงพร้อมที่จะช่วยท่านแล้วก็ดูแลท่านนะครับพระองค์ทรงพร้อมที่จะให้ท่านได้ผ่านแล้วก็มีชัยชนะอย่างแน่นอนนะครับเราจะมาอ่านกันต่อนะครับข้อที่16นะจนถึงข้อที่43เลยนะครับกษัตริย์ทั้ง5นั้นทรงหนีไปซ่อนตัวอยู่ในถ้ำมักเเคดามีคนไปบอกโยชูวาว่ามีคนพบกษัตริย์ทั้ง5้า ทรงซ่อนตัวอยู่ในถ้ำที่มักเเคดาโยชวูวาจึงกล่าวว่าจงกลิ้งหินใหญ่ๆปิดปากถ้ำเสียและวางยามเฝ้าพวกเขาไว้แต่พวกท่านอย่าคอยอยู่เลยจงติดตามศัตรูของท่านไปเถิดจงเข้าโจมตีกองระวังหลังอย่าให้กลับเข้าเมือง ของเขาได้เพราะว่าพระยาเวพระเจ้าของท่านทรงมอบพวกเขาไว้ในมือของท่านแล้วเมื่อโยชูวากับประชาชนอิสราเอลเสร็จจากการฆ่าคนเหล่านั้นเสียเป็นอันมากแล้วผู้ที่เหลืออยู่ก็หนีเข้าไปในเมืองที่มีกำแพงล้อมประชาชนก็กลับมาหาโยชูวาณค่ายที่มัคเคดาโดยสวัสดิภาพทุกคนไม่มีใครกล้ากล่าวไร้พงพันธุ์อิสราเอลอีกต่อไปแล้วโยชูวาจึงกล่าวว่า จงเปิดปากถ้ำนำกษัตริย์ทั้งห้านั้นออกมาจากถ้ำมาหาเราพวกเขาก็ทำตามนำกษัตริย์ทั้งห้าออกจากถ้ำมาหา,าท่านมีกษัตริย์แห่งเยรูซาเลม็มกษัตริย์แห่งเฮบรนกษัตริย์แห่งยามมดกษัตริย์แห่งลาคิดกษัตริย์และกษัตริย์แห่งเอกรน เมื่อพวกเขานํากษัตริย์เหล่านั้นมาหาโยชัวโยชัวจึงเรียกคนอิสราเอลทั้งหมดมาและสั่งหัวหน้าของทหารที่ออกไปรบพร้อมกับท่านว่าจงเข้ามาใกล้เถิดเอาเท้าเหยียบคอกษัตริย์เหล่านี้แล้วพวกเขาก็เข้ามาใกล้และเอาเท้าเหยียบที่คอและโยชัวกล่าวแก่เขาว่าอย่ากลัวหรือตกใจเลยจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดเพราะว่าพระยาเวพระเจ้า ขอภัยพระยาเวจะทรงทําต่อศัตรูทั้งหมดของท่านซึ่งท่านสู้รบด้วยอย่างนี้แหละภายหลังโยชัวได้ประหารชีวิตกษัตริย์ทั้ง5้าเสียแล้วแขวนไว้ที่ต้นไม้5ต้นแขวนอยู่บนต้นไม้เช่นนั้นจนเวลาเย็นแต่เมื่อถึงเวลาดวงอาทิตย์ตกโยชัวได้บัญชาและเขาก็ปลดพระศพลงมาจากต้นไม้และทิ้งไว้ในถ้ำซึ่งกษัตริย์เหล่านั้นได้ซ่อนตัวอยู่และเอาหินใหญ่ๆปิดปาก ทำนั้นไว้ซึ่งยังอยู่จนกระทั่งวันนี้ในวันนั้นโยชัวยึดเมืองมักเเคดาได้และประหารเมืองนั้นเสียด้วยคมดาบทั้งกษัตริย์ของเมืองนั้นเสียด้วยท่านได้ทำลายพวกเขาเสียอย่างสิ้นเชิงทุกชีวิตที่อยู่ในเมืองไม่มีเหลือสักคนเดียวและท่านได้ทำต่อกษัตริย์แห่งมักเเคดาอย่างที่ท่านได้ทำต่อกษัตริย์แห่งเยริโคแล้วโยชัวพร้อมกับ อิสราเอลทั้งหมดก็ออกจากเมืองมาร์เคดามาถึงลิบนาและเข้าสู้รบกับเมืองลิบนาพระยาเวได้ทรงมอบเมืองนั้นกับกรรษัตริย์ไว้ในเมืองของอิสราเอลและท่านได้ประหารเมืองนั้นกับผูกคนที่อยู่ในเมืองนั้นด้วยคมดาบ ท่านไม่ให้เหลือสักคนเดียวในเมืองนั้นและท่านได้ทำต่อกษัตริย์ของเมืองนั้นอย่างที่ท่านได้ทำต่อกษัตริย์แห่งเยริโคแล้วโยชัวพร้อมกับอิสราเอลทั้งหมดก็ออกจากเมืองลิปนามาถึงลาคิดแล้วล้อมเมืองไว้และเอา,เอาขอไปเข้าโจมตีเมืองนั้นพระยาเวทรงมอบเมืองลาคิดไว้ในมืออิสราเอลและท่านก็ได้ยึดเมืองนั้นในวันที่สอง และประหารทุกคนที่อยู่ในเมืองนั้นด้วยคมดาบดังทุกสิ่งที่ท่านได้ทำต่อเมืองลิปนาครั้งนั้นโฮรามกษัตริย์แห่งเกเซอร์ได้ขึ้นมาช่วยเมืองลาคิดและโยชูวาได้ประหารพระองค์กับคนของพระองค์จนไม่เหลือผู้รอดชีวิตเลยแล้วโยชัวพร้อมกับอิสราเอลทั้งหมดก็ออกจากเมืองลาคิดมาถึงเอกลน ได้เข้าล้อมและโจมตีเมืองนั้นและเขาก็ตีได้ในวันที่2และฆ่าทุกคนด้วยคมดักจนทำลายเขาเสียสิ้นในวันนั้นดังทุกคนที่ท่านได้ทำต่อเมืองลาคิดแล้วโยชูวาพร้อมกับอิสราเอลทั้งหมดก็ขึ้นไปจากเมืองเอกรนมาถึงเฮบรนและเข้าโจมตีเมืองนั้นยึดเมืองนั้นแล้วก็ประหารกษัตริย์และหมู่บ้านโดยรอบทั้งหมด กับทุกคนที่อยู่ในเมืองนั้นเสียด้วยคมดาบท่านไม่ให้เหลือสักคนเดียวดังที่ท่านได้ทำต่อเมืองเอกรนและได้ทำลายเมืองนั้นกับทุกคนที่อยู่ในเมืองนั้นเสียสิ้นแล้วโยชูวาพร้อมกับอิสราเอลทั้งหมดก็กลับมายัางเมืองเดบีเข้าโจมตีเมืองนั้นท่านได้ยึดเมืองนั้นรวมทั้งกษัตริย์และหมู่บ้านโดยรอบ ทั้งหมดและได้ประหารพวกเขาเสียด้วยความดับและได้ทำลายทุกคนที่อยู่ในเมืองนั้นเสียอย่างสิ้นเชิงท่านไม่ให้เหลือสักคนเดียวท่านทำต่อเมืองเฮบรนอย่างไรท่านก็ทำต่อเมืองเดบีและต่อกษัตริย์ของเขาอย่างนั้นดังที่ทำต่อเมืองลิปนาและต่อกษัตริย์ของเขาเช่นกันโยชววก็โจมตีแผ่นดินนั้นได้ทั้งหมดคือแดนเทือกเขาเนเก็บ ที่ลุ่มและที่ลาดทั้งกษัตริย์ทั้งหมดของเมืองเหล่านั้นด้วยท่านไม่ให้เหลือสักคนเดียวและแต่ได้ทำลายทุกสิ่งที่หายใจเสียดังที่พระยาเวพระเจ้าของอิสราเอลได้ทรงบัญชาไว้โยชัวโจมตีพวกเขาได้ตั้งแต่เมืองคาเดตปาเนียจนถึงเมืองกาซาและทั่วแดนดิน โกเชนจนถึงเมืองกิเปโอนกษัตริย์เหล่านี้ทั้งหมดพร้อมทั้งแผ่นดินของพระองค์โยชูวายึดได้ในคราวเดียวเพราะพระพยาเวพระเจ้าของอิสราเอลได้ท่งสู้รบเพื่ออิสราเอลแล้วโยชูวาพร้อมกับอิสราเอลทั้งหมดก็กลับมาอย่างค่ายที่กินการขอบพระคุณพระเจ้าพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่บันทึกเรื่องราวการต่อสู้เราเห็นถึงสิ่งที่พระเจ้าทรง อยู่ได้กับชนชาติอิสราเอลพระองค์ทรงอยู่ด้วยกับโยชูวาพระองค์ทรงสัญญากับโยชูวาแล้วก็ประเทศอิสราเอลว่าพระองค์ทรงอยู่ด้วยกับโมเสสอย่างไรพระองค์จะอยู่ด้วยกับโยชูวาอย่างนั้นพระองค์ก็ให้เราได้เห็นถึงความซัดซื่อในพระสัญญาของพระองค์พระองค์ทรงสัญญาจะอยู่ด้วยกับเราในทุกสถานการณ์ในทุกการต่อสู้ในการโจมตี่น้องครับเมื่อเราต่อสู้โจมตีกับปัญหาภาษาที่เราเผชิญอยู่ในเวลานี้เราอย่าคิดว่าเราเผชิญอยู่คนเดียวลําพัง พระเจ้าทรงอยู่ด้วยกับเราแล้วก็พระองค์ทรงนําเราเมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์เชื่อในพระโลหิตของพระองค์เชื่อในการช่วยกู้การไถยของพระองค์เราได้มาเป็นประชากรของพระองค์อยู่ในความชอบธรรมของพระองค์เมื่อเราเผชิญกับการต่อสู้โจมตีเผชิญกับภาระ,ะหนักเผชิญกับปัญหาปศุสัตต่างๆเข้ามาในชีวิตของเราไม่ว่าจะหนักแค่ไหนอย่างไรพระเจ้าทรงแทรกแซงเข้ามาได้พระองค์ทรง ช่วยเหลือเราได้พระองค์ทรงต่อสู้เพื่อเราได้ไม่ว่าศัตรูของเราจะ,จะมีกําลังมากกว่าเราแค่ไหนไม่ว่าจะเผชิญกับปัญหาอุปสรรคที่เกินกําลังที่เราจะต่อสู้ได้พระเจ้าทรงสามารถต่อสู้กับเราได้ดังนั้นเราไม่ต้องกลัวนะครับแต่ที่สาคัญที่สุดเราจะต้องไม่ลืมพระเจ้าไม่ลืมผู้ที่พระองค์ทรงให้มา เป็นเป็นผู้ที่คอยเสริมกําลังเรียวแรงคอยอยู่เคียงข้างเราเป็นนะครับโยชูวามีกําลังที่จะต่อสู้พวกเขาจะเคียงบ่าเคียงไหลกับโยชูวาในการต่อสู้ในสงครามที่เกิดขึ้นพระเจ้าทรงนําปาเหนือมากกว่าที่โยชูวาแล้วก็กองกําลังของเขาเนี่ยสามารถที่จะทําทได้พระองค์ทรงเข้ามาแทรกแซงพระองค์เข้ามาจัดการพระองค์เข้ามาช่วยดังนั้นสถานการณ์การ ในชีวิตของพ right ี่น้องที่พี่น้องเผชิญอยู่ตอนนี้พระเจ้าพร้อมที่จะเข้ามาแทรกแซงแล้วก็เข้ามาช่วยฉะนั้นสิ่งที่สำคัญสุดคืออธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้าเี่น้องครับเมื่อโยชูวาอธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้าสั่งให้ดวงอาทิตย์หยุดดวงอาทิตย์ก็หยุดเี่นรองครับเราสามารถที่จะอธิษฐานเหมือนกับโยชูวาได้ร้องทูลต่อพระเจ้าเหมือนกับโยชูวาได้เมื่อเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆอธิฐานในพระนามพระเยซูเราขอสั่ง ถ้รู้ถ้ลงขอสั่งทำลายปัญหาของให้เราได้พบกับสิ่งที่พระองค์ทรงแทรกแซงไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดพี่น้องครับบางทีคําอธิฐานของเราดูเหมือนว่าจะเป็นคำอธิฐานที่เออเป็นไป,นปนไม่ได้เป็นคําอธิฐานที่จะ,จะอธิษฐานแบบนี้ไปทาอะไรอาจจะมีคําถามแบบนั้นแต่ทุกคำอธิฐานที่เรา,าร้องถึงพระเจ้าพระองค์ทรงฟังและพระองค์ทรงตอบ เป็นคำอธิฐานง่ายๆเป็นรรที่คิดคำอธมฐานธรรมดา,รรมดาพระองค์ส่งฝังแล้วก็ส่งตอบไม่ว่าเราจะอธิฐา,านยังไงด้วยความเชื่อพระเจ้าฟังพระเจ้าส่งตอบอย่างแน่นอนพี่น้องครับในช่วงมาถึงช่วงข้อคิดคําถามจากพระคำของพระเจ้านะครับใครคือผู้นั้นที่สู้เพื่อคุณในวลานี้ผู้นั้นสู้เพื่อคุณเพราะอะไรมีคน ต่อสู้ลำบากเพื่อพวกเราเนี่ยเยอะบางทีเราจะนึกถึงคุณพ่อคุณแม่ที่สู้เพื่อลูกเราจะนึกถึงสามีหรือภรรยาที่สู้เพื่อผู้ชีวิตของตัวเองเราจะทิกคิดถึงบางคนที่รักเราห่วงใยเราต่อสู้เพื่อเพื่อเราพี่รองครับเราจะไม่ลืมบุคคลเหล่านั้นและที่สำคัญที่สุดพวกเขาต่อสู้เพื่อเรา เขามีเหตุมีผลเขามีคําอธิบายและที่พวกเราทุกคนที่เป็นผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ผู้ที่สู้เพื่อเราคือพระองค์ผู้ประสงค์ให้เราได้รับความรลดทำไมพระองค์ทรงยอมสิ้นพระชนที่มไม่กังเขินทำไมพระองค์ทรงออยอมสลับพระชนชีพของพระองค์เพื่อเราทำไมพระองค์ต้องทำอย่างนั้น พี่น้องครับมีเหตุมีผลที่จะที่บายก็คือเราไม่สามารถที่จะช่วยตัวเองได้เราไม่สามารถที่จะทําด้วยกําลังอันจํากัดของความเป็นมนุษย์พระองค์ทรงมาเพื่อที่จะช่วยเราพระองค์มาเพื่อที่จะให้เราผ่านด้วยลิธานุภาพของพระองค์ด้วยเครื่องบูชาที่ไม่กางเขนของพระองค์และในขณะที่เราดําเนินชีวิตอยู่ในความเชื่อในทางของพระองค์พระองค์ทรงอยู่เคียงข้างแล้วก็ช่วยเราและพระองค์ทรงช่วยเราทาไมพระองค์ทรงช่วยเราบางทีเหมือนกับโยชัว เราก็ไม่ฉลียฉลาดแล้วก็ถูกล่อลวงถูกเอาลัดเอาปีบถูกคดโกงแล้วก็ผิดพลาดลงไปแต่ทําไมพระเจ้ายัางช่วยเหลือเราเพราะพระองค์ทรงรักเราพระองค์ทรงรู้ว่าเรามีข้อจํากัดพอพระเจ้าทร,าร,าง,ร,ารางนําเรานะครับทุกครั้งที่เราไปเชิญกับการต่อสู้โจมตีปัญหาขอให้เราได้รู้ว่ามีผู้มีพระเจ้าผู้ประสงค์ที่จะช่วยเราแล้วก็ให้เราผ่านทุกสถาน,นการณ์เมื่อเรารู้ว่าพระองค์ทรงช่วยเราเรารู้สึกอย่างไรน,นะครับ คำถามข้อที่สองรู้สึกอย่างไรกับความสําเร็จแต่ละครั้งในแต่ละครั้งที่เราผ่านที่เรามีชัยชนะที่เราเออผ่านปนาันหาประสรรคเราไปขั้นหนึ่งไประดับหนึ่งพี่น้องรู้สึกอย่างไรบ้างครับบางครั้งได้รู้สึกว่าโอ้เรามีความสามารถเนาะเราผ่านตรงนี้ไดเออ้เราไปอีกระดับหนึ่งบางทีเราคิดถึงสติปัญญาความเฉลียวฉลาดเราคิดถึงออประสบการณ์หรือว่าความสามารถส่วนตัว แต่ในพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้ทําให้เรารู้ว่าทุกครั้งที่เราประสบความสําเร็จทุกครั้งที่เราเลื่อนระดับอีกขั้นหนึ่งไปสู่อีกระดับหนึ่งขอให้เรารู้สึกสานึกในพระคุณของพระองค์รู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์รู้สึกถึงข้อจํากัดของตัวเองเพราะว่าถ้าโดยกําลังอันจํากัดของเราเราไม่สามารถทําได้อย่างแน่นอนขอให้เรารู้สึกถึงการช่วยกู้ จากลิธานุภาพของพระองค์ทุกครั้งที่เราจะไม่ยกตัวหรือรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองแต่ขอให้เรารู้สึกถึงพระคุณของพระองค์ภาคภูมิใจในความยิ่งใหญ่การช่วยกู้รู้สึกซาบซึ้งในการช่วยกู้ของพระองค์การทรงนำการต่อสู้ของพระองค์เพื่อเราเอมเอมนนะครับ จะบอกคนรอบข้างให้รู้ว่าพระเจ้าพร้อมที่จะสู้เพื่อเขาได้อย่างไรมีคนจํานวนมากอยู่รอบข้างเราเผชิญกับการโจมตีเผชิญกับอบยายมุกเผชิญกับสารพัดสิ่งที่ทําให้เขา่พยแพ้วนเวียนอยู่กับปัญหาเดิมๆอยู่ตลอดนี่ละพวกเขาไม่รู้ว่ามีผู้หนึ่งสามารถที่จะช่วยพวกเขาได้แล้วก็สามารถที่จะนําพวกเขาให้มีชัยชนะได้มีผู้หนึ่งพร้อมที่จะช่วยพวกเขาเขาไม่รู้พี่น้องครับเรารู้แล้วว่าเป็นผู้ใดขอให้เราได้ประกาศแล้วก็บอกกับพวกเขาแต่ สิ่งที่เราจะเ,าเป็นแบบอย่างหรือทำให้เขาได้เห็นถึงชีวิตที่พระเจ้าทรงช่วยพร่องทรงต่อสู้เพื่อเขาเนี่ยเป็นแบบไหนชีวิตของเราจะต้องสำแดงเป็นพยานประจักษ์แจ้งให้เขาได้เห็นว่าเรามีชัยชนะเหนือปัญหาการเงินอย่างไรปัญหาสุขภาพอย่างไรปัญหาอะไรต่างๆที่เข้ามาก่อนที่เราจะมาพบกับพระเยซู เราผ่านไปได้อย่างไรพระองค์ทรงช่วยให้เรามีชัยชนะอย่างไรชีวิตของเราราบรื่นแล้วก็มีสันติสุขอย่างไรให้กับคนรับขางได้สัมผัสได้เห็นคําพยายามเหล่านั้นก็จะเป็นสิ่งที่ทําให้เขาเปิดใจมาฟังเรื่องราวของพระองค์แล้วก็ยอมให้พระองค์เข้ามาเป็นผู้ช่วยเหลือเป็นผู้ต่อสู้เพื่อเขาเห็นไหมครับผู้คนต้องการที่จะหลุดพ้นจากการเรียนเบียนแต่เกิดจากเจ้ากรรมในบุญแต่เขาไม่รู้ว่ามี พระเยซูพิ์ที่สามารถช่วยพวกเขาให้หลุดพ้นจากการเวรยียวายแต่เกิดเจ้ากับในเว้นได้ให้เราบอกกับพวกเขาให้เราใช้เวลานี้ที่ทานต่อพระเจ้าร่วมกันนะอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะทําตามการแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับข้อคิดแา่พระธรรมของพระองค์ในเช้าวันนี้เรารู้ว่า การต่อสู้โจมตีแต่ละครั้งเราไม่สามารถที่จะทําได้ด้วยกําลังอันจํากัดของความเป็นมนุษย์ของเราเรา,เราขอบพึ่งพระองค์และเราผ่านแต่ละครั้งแต่ละชัยชนะแต่ละความสําเร็จก็โดยพระองค์เรามีสันติสุขแล้วก็ความชื่นชมยินดีได้โดยพระองค์ขอพระองค์ทรงประเชิญน,นาเราพระองค์เจ้าขาที่เราจะดําเนินอยู่ในทางของพระองค์โดยพระวินัยเบริสุ์ต่อไปและที่เราจะเป็นพยานให้กับคนรับข้างอีกมากมายที่ต้องการ มีชัยชนะเหนือการจมตีต่อสู้ในปวลานี้ขอบระงทรงช่วยเราแล้วก็นําเราด้วยอาธิฐานตอบรงร่วมกันในพระนามพระหมายเยส์เจ้าเอเมนขอพระวิณนบาิสุดที่จะเติมเต็มให้กับเราทุกคนนะครับขอบพระเจ้าไปก่อนครับ ทอนไปให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป